ก๊อปปี้ก็ได้ ผมชอบมากบรรยากาศตรงนี้นะ ผมเห็นผมมีความสุขมากเลย มันได้บรรยากาศอะได้ feel อะ เอาบ้านหลังนี้ไปเปะตรงไหนมันก็ดูสวยหมดนะ เออ เดี๋ยวไปเปะใส่ห้วยใส่ทุ่งนา เดี๋ยวทำให้ดู
ยืนเท่ๆ หน่อย ยืนใหม่ ยืนใหม่ เอา เดี๋ยวเอามุมสวยๆ โอเค
เอาไป
เดี๋ยวถือของข่อยสักนิดนึง
เออ
เห็น เอาเห็นตะวันด้วยนะ ตรงนี้นะ
เออ เดี๋ยวผมจัดให้
นี่ เห็นตะวัน
โอ้โห FC มันได้ feel มากนะ โอ้โห มันได้ feel มากเลยนะ มุมนี้มันสุดยอดเลยอะ คนหล่อตรงไหนก็หล่อเนาะ สุดยอดเลยนะเว้ย โอ้โห ซึมเศร้าอีกแล้ว <laughs> พอแล้ว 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 เออ นี่แหละทุ่งนาครับผม เป็นทุ่งนาที่ผมเห็นวิวมัน
มันสวยเนาะ
มันมีความสุขมากนะ
มันสวยนะ
มันได้บรรยากาศ FC นะ
อันนี้แหละพ่อกับแม่ชอบมานอน
ใช่
เอาควายมาผูกแล้วก็นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละ
ครับผม ข้างล่างเป็นทุ่งนาครับผม เออ เราไปห้วย ห้วย
คือมันตรงนี้มันดีอย่างหนึ่ง
เออ
มันได้บรรยากาศด้วยนะ ถ้าเกิดมานอนเนี่ย
ใช่ เออ
เราน่าจะให้เพื่อนๆ เนาะ มาปิกนิก
ได้อยู่
นอนตรงนี้
เนาะ
นี่ FC สังเกตดูว่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ เหมือนหาดเนาะ
เออ
นี่ด้านล่างนี้ เดี๋ยวดูสำรวจก่อน
ครับผมไป
อันนี้จะเป็นเถียงนาน้อย
เถียงนาน้อยครับผม คือของลุงเบียง
เออ
ครับผม
มันก็มาทำเอาไว้
นี่นะ โอ้ ครับผมดูนะครับผม คือผมชอบวิวมากนะ
เออ
เอานี่ ตรงนี้นะ ถ้าทำความสะอาดดีเป็นที่นั่งเล่นได้สบายเลยเนี่ย นี่ครับผม เนี่ยเป็นที่นั่งเล่น FC นะ ตรงนี้นั่งเล่นได้สบายเลย ชมน้ำ ชมโน่นครับ ชมพระอาทิตย์นะครับผม FC
พระอาทิตย์ตก
เออ นะครับผม
นี่นะ FC ก็คือ
เออ
พี่บ่าวไทโส้ ผมเห็นตรงนี้แล้วคิดถึงบ้านที่เราไปมอบโอกาสเนาะ
เออ
เขาไม่มีลำห้วยแบบเรา
เออ นะ เนาะ
นี่ถ้าเกิดแบบนี้นี่คือวิวหายากมากเลย
ครับผม
ลำห้วยแบบนี้นี่
ครับ ใช่เลยครับผม นี่ครับผม
สังเกตดูนะ FC
โอ้ ครับผม
เหมือนเรามาสำรวจบ้านผู้ไม่มีโอกาส
เออ
เหมือนมากเลยหลังนี้นี่
เหมือนแต่มันได้ feel นะ มันได้ feel
ถ้าเกิดได้หลังแบบนี้เนาะ คนที่ไม่มีโอกาสเนาะ
ครับผม
เราเห็นแบบนี้ไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไร
เออ
มันได้เลยนี่
ผมคิดถึงบ้านผังแดงที่เราไป ไม่มีน้ำจะใช้ไง เราเห็นแบบนี้เราอยากน่าจะเอาน้ำไปไหม ไปให้เขาเนาะ ให้เขา
บ้านผังแดงที่เราไปช่วยเหลือนะ ไปมอบโอกาสเนี่ย เขาไม่มีเลยนะลำห้วย
ไม่มี
แล้วก็
มีก๊อก
น้ำก็มีแค่ก๊อกเดียวทั้งหมู่
หมดหมู่บ้านอะนะครับผม
ถ้าเกิดใครจะใช้ก็ต้องต่อคิว
ใช่นะครับผม
ตอนเย็นๆ แบบนี้ก็น่าจะแบบต่อคิวกันเนาะ
ที่เขาไม่ปลูกผัก ไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจนะ คือปลูกไม่ได้
มันไม่มีน้ำ
ครับผม ถ้าปลูกเอาน้ำไปรด เพื่อนบ้านจะด่าเนาะ ด่าใช่ไหมล่ะ อ้าว บ้านจะใช้ตัวเองรดผัก เกิดปัญหาใช่ไหมล่ะ นะครับผม ปัญหาที่เขาไม่ปลูกคือว่า เพราะว่า เกรงใจกันใช่ไหม
ไม่ เขาน่าจะเป็นกฎของเขาแหละเขาน่าจะมีกฎของหมู่บ้านอยู่แล้วว่า
ใช่ ใช่
บ้านหลังไหนปลูกผักเนี่ยต้องพิจารณาตัวเอง
ครับผม
เพราะว่าไม่ให้ปลูกผัก
เออ
มันน้ำเนี่ยเอาไว้ใช้สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น
น้ำจำกัดเนาะ มี
น้ำมันมีจำกัด
นั่นแหละครับผม
แต่ว่าบ้านเรานี่ดูดิ
เออ นะครับผม
ไม่มีจำกัด
ครับ ใช้แล้วครับเนี่ย อาบน้ำจะกินก็กินเลยครับผม กินไม่หมดหรอก
ถ้าเกิดเอาลำห้วยนี่ไปวางไว้ตรงบ้านหลัง
ครับผม
ที่เราไปช่วยเหลือนี่คือ โอ้ น่าจะดีเนาะคนน่าจะดีใจเลยเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาสักคนหนึ่งเอาไป
เจ้า
ให้เขา
ดูดิ เจ้าดูนี่ น้ำมันอยู่แค่นี้เอง
น้ำใสนะ น้ำใสนะ
น้ำใสด้วย
อาบได้สบายเอง นะครับผม
น้ำบ้านเรานี่
เออ
โอ้ มีหอยด้วย
มีหอยใช่ไหม
พี่บ่าว
แถวดิ
หอยด้วย โน่นโน่นโน่นหอย
โอ้ย หอยไม่ต้องพูดถึงเรา
หอยเยอะ
ครับผม โอ้ นะครับผม มีความสุขครับ บ้านผมก็ขอบคุณธรรมชาติ FC นะ แต่ตรงไหนที่ไม่มีก็สู้ๆต่อไปนะเนาะ
เออ นี่
สู้ต่อไปนะครับผมก็
บรรยากาศมันได้มากเลยนะ
ได้มากครับผม
บ้านหลังนี้นี่
ใช่ครับ ใช่
อยู่ตรงบริเวณหลัง
นี่นะครับ FC
ของพ่อที่ผมทำไว้
มันได้บรรยากาศมากพี่นะ
นี่ก็ต้นขี้เหล็ก สามารถเอาไปกินได้อีก
ครับ ครับผม นี่ผมชอบมาก FC เนี่ยชอบมาก FC นะ เนี่ย นี่นะผม
สุดยอดจริงบรรยากาศบ้านผม
ผมชอบนะครับผม นี่
ผมถือว่าโชคดีเนาะที่
ใช่
เกิดมาอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่
ถ้าไปอยู่บ้านเขานี่ไม่รู้จะทำมาหากินอะไร
ครับผม
มันแห้งแล้งใน FC
ก็จะว่าเนาะ มันก็เรา
ฮะ ไฟไหม้ แจ้งไหม ดับเพลิง
หยุด 191 เลย
ฮะ ดับเพลิงไหมน่ะ อันนี้จะเป็นชาวบ้านที่เขาเผาหญ้าเนาะ
ครับผม
เผาหญ้าที่มันอยู่ตรงบริเวณคันนา
ครับ
นะ เพื่อ
รก หนู ไล่หนู
ศัตรูข้าว
ครับผม
เพราะว่าหญ้าเนี่ยมันจะแย่งอาหาร
ไม่ใช่อาหาร เป็นที่อยู่ของหนูด้วยอะ
เป็นที่อยู่ของหนู หนูมันจะมากินข้าว
ใช่ นะครับผม
ดูดิ น้ำเต็ม
นี่ ใหญ่ ใหญ่นี่นะ เดี๋ยวนี้หากินจากธรรมชาติได้สบายแก ไม่ต้องไป
นี่ แล้วก็คุณยายนี่ หาปูหาปลาฝากธนาคาร
คือธรรมชาติอย่างเดียวล้วนๆ เอามาจากธรรมชาติ ไม่ได้ปลูก ไม่ได้เลี้ยงอะไรทั้งนั้นแหละ
วันละ 400-500 ไม่
ได้ ขอแค่ขยัน บ้านผม ขอแค่ขยันนะผม ลงห้วย
ถ้าสมมุติว่าพี่บ่าวไทโส้
ครับ
จีบเอา
แล้ว
คุณ
คุณงู
คุณอะไรนะ
คุณงู ป้อมเหรอ คุณงู คุณงู
คุณป้อมเนาะ
เออ ปุ้ม ปุ้ม
ปุ้มเนาะ
เออ เรียกชื่อเขาก็ไม่ถูก
จีบเอาคุณปุ้ม
โอ้ ครับผม
มาอยู่บ้านเรา
ว่าแล้ว
คิดดู หาปูหาปลาขายเหมือนคุณยายเนี่ย น่าจะมีรายได้วันละ 1,000 2,000 ไม่อยู่
คุณยายเนี่ย
คุณยายอายุเยอะแล้วนะ แกหาปูหาปลาขายได้วันละ 400-500
ได้สบายนะผม
แต่ถ้าเจ้าจีบคนนั้นมา
มีเทา อย่าเอ่ยเลยครับผม
รับรองอายุเขาก็ยังน้อยๆอยู่ หา
ปัญหาเขาจะเอาเราหรือเปล่าคนนี้
งมหอยวันหนึ่งก็ได้แล้ว 200-300 หากุ้ง หาปลา หาปู
เออ นะ ปัญหาของมันก็คือว่าเขา
นี่หนองน้ำแถวบ้านเรามีทั่วไปหมดเลย
ครับผม
นะ
ปัญหาคือเขาจะเอาเราหรือเปล่า เออ
เขาต้องเอาอยู่แล้ว
เอา ตายแล้ว พูดไม่ได้ เขาดู
FC
ก่อน
ก็ธรรมชาติบ้านเราเนาะ
ครับผม
สวยงาม
อะไรจ้า
ถ่ายคลิปครับ
นี่ FC
เออ
อันนี้ก็จะเป็นทางเที่ยวไปนา
ลัดได้ ลัดไป
ทางเที่ยวไปอำเภอ
ได้ ได้หมด
ลัดไปนี่ก็อำเภอเลย
ครับผม
นะ FC
มันเป็นทางเลาะห้วยไปนะครับผม โอ้ มีความสุขเนาะ
ดูดิ เห็นไหม ดู ถ้าเราไปถ่ายจังหวะเอาเขาจูงควายขึ้นนี่
เออ เออ เดี๋ยว
ซูมให้ดู
เดี๋ยวผมจะ
โน่นเห็นไหม เขาจูงควายขึ้นใน FC
ได้บรรยากาศมากเนาะ
เดี๋ยวยังกึมก็หาหน่อไม้ อู้ มันสุดจริงๆ บ้านเรา
มีความสุขครับผม
แค่อยากกินหน่อไม้ไม่ต้องไปซื้อ
คือไม่ได้ว่าเราว่าสมบูรณ์เนาะ สมบูรณ์แล้ว
โชคดี บ้านเราเนี่ยโชคดี
ใช่ ถ้าออกไปข้างนอกหน่อยนะครับ จะเป็นแห้งแล้งหมดเลย FC นะ แห้งแล้งหมดเลย
นี่พี่บ่าวไทโส้
ครับ
สมมุติว่าเจ้าจีบสาวคนนั้นใช่ไหมเจ้าพาเขามาเที่ยวบ้านเรา
โอ้ ตายแล้ว อ๋อ
แค่ครั้งเดียวเขาจะอยากอยู่กับเราเลย
โอ้ เราไม่รู้
เขาเห็นสภาพ
เราจะรู้หรือเปล่า
ภูมิทัศน์บ้านเราปุ๊บ เขาตัดสินใจย้ายสำมะโนครัว
โอ้ ตายแล้ว
มาอยู่กับเจ้าเลยนะ
พูดซะหวานเลย พูดซะถูกใจผมเลยนะเนี่ย
จริง ถ้าสมมุติว่าเขามาเห็นเนี่ย ขนาดช่างพง
เหรอ
ช่างพงที่บ้านเขามีน้ำ อ๋อ เขามาเห็นแบบเนี้ย ที่บ้านเราเขายังอยากจะมาอยู่ เขาก็บ่นอยู่นะ
โอ้
โอ้ ผมอยากได้เมียอยู่บ้าน
โอ้ ตายแล้ว เอา
ไม่น่าหาเมียแถว
ช่างพง ช่างพง ช่างยานะ เดี๋ยวแม่มาต่อยจัดการนะ <laughs> ฝากถึงแม่ช่างพงด้วยนะ
เออ ช่างพงพูดวันนั้น โอ้ ผมอยากได้เมียแถวนี้จังเลย
เออ เดี๋ยวนั่นไง เก็บสาว
นี่นะ FC อ่ะ ก็ฝาก
โอเคนะผม
ไว้ครับผม
เดี๋ยวคลิปนี้ผมชอบ ผมมาชมวิวครับ ผมชอบวิวนี้มาก FC นะ
ชมวิวนี้เนาะ
ชอบเนี่ย ผมชอบมากตรงเนี้ย
นี่นะ FC
โอ้ย
ครับผมฝากไว้เท่านี้
นี่ครับผม นี่ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอคุณอะไร สวัสดีครับ